สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมแลนด์มาร์คแห่งล่าสุดของจังหวัดระยองนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายท่านยังไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่แน่นอนนะครับแล้วทุกท่านมาแล้วเนี่ยจะประทับใจนะครับกับความอลังการยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่หอพระมหาชนกนะครับความสูงทั้งหมด เจ็ดสิบ เมตรก็สร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นการ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงครองราชย์ยาวนาน เจ็ดสิบ ปีนั่นเอง
คนดีออกกฎหมายประชาชนได้ประโยชน์ครับ แต่ถ้าคนชั่วออกกฎหมาย พวกมันได้ประโยชน์ นี่คือสิ่งที่ผมคิดเหนือฝรั่ง อเมริกาประธานาธิบดีสหรัฐ
และสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ครับเนื่องด้วยว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์เลยนะครับได้เคยเสด็จมาที่แห่งนี้นะครับเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนนะฮะซึ่งในอดีตนั้นนะครับบริเวณแห่งนี้นะครับอ่างเก็บน้ำดอกกลายนะครับอำเภอปลวกแดงนะฮะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะทุรกันดารแห้งแล้งครับไม่สามารถจะปลูกนะครับต้นไม้หรือว่าอะไรใดๆได้เลยนะฮะแต่ว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะครับได้เสด็จมาแล้วพระราชทานแนวทางพระราชดำรินะครับสี่ประการด้วยกันนะครับวันนี้นะครับกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดระยองนะครับและยังเป็นสถานที่ที่ได้มีการเพาะพันธุ์นะครับ สับปะรดสีแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆที่เป็นพืชเศรษฐกิจพืชมงคลมากมายนะครับคณะของเราเองนะครับก็ได้เรียนรู้นะครับการเพาะนะครับการปลูกนะครับสับปะรดสีนะครับเพื่อใช้ในการฟอกอากาศนะครับช่วงนี้ก็เราค่อนข้างมีปัญหากับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ต่อแม่สมมติอันเนี้ย เสียบไปอันเนี้ย อืม เสียบลงไปปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้น อืม เพราะอะไรเพราะเขาจะไปทำลาย
แล้วนอกจากนั้นนะครับเด็กๆเยาวชนที่มาร่วมโครงการยังไปได้สนุกสนานกับการเคาะไข่ปลานะครับออกจากปากของแม่ปลานะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เอาไป แปลงเพศนะครับเป็นเป็นเพศผู้นะครับสาเหตุก็คือว่าถ้าเป็นปลาตัวเมียนะครับเมื่อมีการวางไข่เขาจะอมไข่ไว้ในปากแล้วก็จะ กินอาหารไม่ได้เลยหลายเดือนนะฮะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแปลง ปลาเพศผู้เนี่ยนะครับเขาจะเติบโตได้เร็วนะครับแล้วก็ตัวผู้ก็จะมีเนื้อที่แน่นกว่าขายได้ราคามากกว่านะครับซึ่งปลานิลจิตรลดานั้นก็เป็นปลานะครับที่เรียกว่าเป็นปลาของพ่อเป็นปลาพระราชทานนะครับเพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้รับการถวายพันธุ์ปลานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้พระราชทานชื่อนะครับได้รับรับพระราชทานปลานี้นะครับมาจากมกุฎราชกุมารอาคีโตะนะครับปัจจุบันท่านคือจักรพรรดิอาคีโตะนะครับตอนนั้น ห้าสิบ ตัวนะครับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เพาะทรงเพาะพันธุ์ปลานี้นะครับ หนึ่งหมื่น ตัวนะครับและพระราชทานให้กับกรมประมงนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับวันนี้นะครับปลานิลจิตรลดาเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะครับก็คือมากกว่าครึ่งหนึ่งที่เราบริโภคกันในประเทศมาจากปลานิลจิตรลดานะครับมีฟาร์มนะครับที่จดทะเบียนเอาไว้ สามแสน กว่าฟาร์มนะครับผลผลิตนะครับมากกว่า สองแสนสองหมื่น ตันนะและเราไม่ได้บริโภคแค่ในประเทศไทยครับยังเป็นปลาที่ส่งออกไปทั้งอเมริกายุโรปตะวันออกกลางไปทั่วเลยครับอันนี้ก็มาจากพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากปลา ห้าสิบ ตัวเท่านั้นกลายมาเป็นปลาที่มีความสำคัญเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญของคนไทยนะฮะครูอาจารย์เด็กๆเยาวชนก็ได้มาเรียนรู้นะครับเ, เทคนิควิธีการในการเพาะพันธุ์ปลานิลนะครับ ครับและที่สำคัญครับครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับท่านวราวุฒิปิ่นเงินปัจจุบันท่านก็คือประธานมูลที่สถาบันพระมหาชนกนะฮะท่านได้กรุณาเล่าถึงแรงบันดาลใจ นะครับในการที่ท่านได้ก่อสร้างหอพระมหาชนกและได้ตั้งชื่อเมืองนี้นะฮะว่าเป็นเมืองพระมหาชนกด้วยนะครับมีทั้งสะพานนะครับที่จำลองมาจากเรือสำเภาที่พระมหาชนกนะฮะท่านได้ล่องอยู่ในในมหาสมุทรนะครับและภายในอาคารพระมหาชนกเนี่ยยังมีนะครับมัลติมีเดียนะครับที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพของพระเจ้าอยู่หัวมีบทเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะที่เราเข้าไปฟังแล้วเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ระลึกถึงพระองค์ท่านอย่างมากเลยต้องขอขอบคุณขอชื่นชมนะครับในความพยายามของทีมงานทั้งหมดโดยเฉพาะท่านรองผู้ว่าวราวุฒินะครับที่ท่านได้มีกำลังนะฮะที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นี้ให้คงต่อไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมสำคัญ ที่พวกเราขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือการไถ่ชีวิตเป็นมหาทานนะครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามร้อยสามสิบแปด นะครับในโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ สามสิบแปด ครับก็ได้มีการปล่อยพันธุ์ปลาทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ตัวด้วยกันเยอะมากนะครับลงในอ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านก็เคยเสด็จมาทรงปล่อยปลา ในอ่างเก็บน้ำนี้ด้วยนะครับก็ทุกคนก็มีความสุขมากๆก็ขอแบ่งปันความสุขและบุญนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยากจะขอแนะนำนะครับว่าท่านใดมีโอกาสมานะครับที่จังหวัดระยองนะครับอยากให้ลองแวะเข้ามานะครับที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำรินะครับซึ่งกิจกรรมไม่ใช่มีแค่สองกิจกรรมครับมีกิจกรรมมากมายนะฮะและสำคัญที่สุดก็คือโครงการนี้เป็นโครงการตามพระราชดำริแห่งแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าในจังหวัดระยองด้วยนะครับ
โครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชานี้ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการกระตุ้น ให้เกิดการนำศาสตร์พระราชา ไปประยุกต์ใช้ในเชิงปฏิบัติจริง โดยเป็นการใช้องค์ความรู้จากโครงการพระราชดำริ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการทั่วประเทศ รวมทั้ง หลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ข้อมาเป็นต้นแบบ ให้เรียนรู้กับผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ด้วยเหตุผล มุ่งหวังให้เกิดการนำไปต่อยอด ในการดำเนินชีวิต สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับตัวเองและกับการทำงาน เพื่อให้เกิด ผลในการพัฒนาที่ยั่งยืน ของชาติต่อไป ทั้งนี้โครงการศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ จังหวัดระยองแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่โดดเด่นในเรื่องการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน และยังสะท้อนให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในการบริหารจัดการทรัพยากร ดิน น้ำ ป่า คน ให้อยู่ร่วมกันอย่างสมดุล โดยทรงยึดถือหลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นแนวทางในการทรงงาน นั่นคือการศึกษาการเรียนรู้จากชุมชน จนเข้าใจว่า อะไรคือปัญหา และประชาชนต้องการอะไร จึงนำไปสู่แนวทางในการพัฒนาให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ
ครับโครงการที่ดีอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีองค์กรที่สำคัญนะฮะนั่นก็คือบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและทำโครงการนี้มายาวนานต่อเนื่องตอนนี้ก็หกปีแล้วครับขอบคุณมากๆครับ ก็ยังไงติดมาติดตามกันได้ที่นี่แล้วก็พบกันในการตามรอยพระราชาครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ